โห
เฮ้ยจริงแล้วเนี่ย
เดี๋ยวก่อนเมื่อกี้เมื่อกี้แสนแสบนี่กันนภัทรหน้าตาอย่างนี้เหรอเนี่ย
ช่วงนี้พี่กันพอกลัวขาว
อ๋อ นะครับ
จริงๆแล้วเป็นโดมจริงๆแล้วเป็นโดม
อ๋อ
แต่ว่าโดมไม่กล้าออกมา
ทำไมครับ
กลัวคนนะโดมช่วงนี้กลัวคน
ทำไมครับ
กินเยอะตัวจะแตก
ไม่เกี่ยวเขาช่วงนี้เขาฟิตหุ่นอยู่นะครับ
ฟิตหุ่นนะ ครับเมื่อกี้
อ่ารู้จักไหมครับคนนี้คนนี้คนนี้
เมื่อกี้เป็นเรียมใช่ไหมฮะ
เรียมฮะ
เรียมร้องเพลง
แสนแสบ
แสนแสบแสบไหมฮะ ตอนนี้ผมแสบมากเนี่ยไฟเนี่ยแสบตามากเลย
ใกล้ไปเหรอ
ใกล้ไป
อ๋อโอเคเดี๋ยวหลีให้
แหมอันนี้แจกรางวัลกับพี่ครับ
แจกรางวัลครับอ่ะให้
ครับผมเป็นเสื้อยืด limited edition จากแผลเก่านะครับผมให้ไปเลยครับขอบคุณมากครับ
ใช่ครับ
อ่าขอเสียงตบมือหน่อยฮะ เยี่ยมมากเลยฮะ
ครับผม
เงียบกริบ
อะไรได้ได้ยินอยู่ อ่ะ ครับผม
ตอนนี้ส่งตัวแทนก็คือแฉ่งออกมาก่อน
ครับผมแช่งแช่งเนี่ยถือว่าเป็นคนที่มีบทบาทสำคัญที่สุดในเรื่อง
ทุกคนครับ ใช่ครับ
เพราะว่า
พี่ปูมาขนาดนี้ผมไม่รู้จะพูดยังไงอ่ะ
เห็นออกมาคนแรกเนี่ยมันต้องมีบทบาทสำคัญนิดนึง
ก็เป็นเพื่อนสนิทของพี่ขวัญ
ครับ ถ้าไม่มีแฉ่งในเรื่อง
ก็ไม่เป็นไร
เออตัวตัวละครตัวนี้มันสำคัญเหรอ
สำคัญ
สำคัญ
เออเรามาเพิ่มสีสันให้กับฝั่งทุ่งบางกะปิ
อ๋อครับผมทุ่งบางกะปิสมัยก่อนเป็นยังไง
ทุ่งบางกะปิเนี่ยก็เขียวๆนะครับแม่ผมผมจะรู้ได้ไงพี่แต่ว่าถ้าเกิดว่าตอนไปถ่ายทำเนี่ย
ในหนังในหนังในหนังสิ
เขียวทุ่งหญ้ากว้าง
ทุ่งหญ้าเหรอเขาไม่ได้ปลูกข้าวเหรอเขาจะปลูกหญ้าไว้ทำไมสนามกอล์ฟเหรอ
มีด้วยมีข้างข้าง
อ๋อข้างๆเป็นหญ้า
แล้วก็จะมีคลอง
ครับผม
ระหว่างบ้านเรียมแล้วก็บ้านขวัญ
โอ้โหอยากให้ไปดำคลองแสนแสบตอนนี้มากๆเหรอครับ
โอ้ยผมเคยดำแล้ว ครับจมเลยมิดมันสูงไง
มันลึก เอออ่ะโอเควันนี้มีเพื่อนมาอีก
ครับ มีมาอีกสามคนด้วยกันครับ
สามคน
ใช่ครับ
อ่าเป็นใครบ้างครับ
พี่นิวชัยพลครับรับบทขวัญนั่นเองแล้วก็น้องโดมพี่แคนครับผม
ครับผม อ่าแล้วมีใครอีก ครับผม อ๋อโอเค
ไปรออยู่ข้างหลังแล้วใครอยากเจอไหมอยากเจอขอเสียงกรี๊ดดังๆหน่อยเร็ว
ก็คล้าย
ไม่ดังไม่ดังเลยไม่ดังไม่มา
คล้ายๆเสียงโห่ไล่นะ
โหโหไล่ผมใช่ไหม
เออใช่
อ่าขออีกทีขออีกทีขอเสียงให้กับพี่ขวัญหน่อยเร็ว อย่างนี้พี่ขวัญจะออกมาไหมครับออกมาไหมครับ
พี่ขวัญ
ครับ
ออกมาไหมครับ
ออกมาเถอะ
เดินเดินมาตั้งครึ่งตัวแล้วอ๋อ
เสียงไม่ได้ยินน่ะ สวัสดีครับชาวทุ่งบางกะปิทุกคนครับ
ขอเสียงให้พี่ขวัญเลยครับ
สวัสดีชาวทุ่งบางกะปิที่น่ารักทุกท่านครับ
ครับผม
ครับผมอันนี้ชาวทุ่งบางกะปิของแท้เลย
ใช่ครับ
เออ แถวแถวนี้เนี่ยคือทุ่งบางกะปิครับ
ใช่ครับ สมัยก่อนก็เดินแถวนี้แหละครับผม
อ๋อครับผม
ครับ
แล้ว
พอพักจากงานทำนาเนี่ยก็มาเดินเดอะมอลล์บางกะปิ
ใช่ครับผม
เออ
ช่วงนั้นนี่สแวกมาก
ดูหนังแถวนี้เหรอครับ
ครับผม
ขี่ควายมาจอดอยู่ตรงข้างล่างเนี่ยครับ
โอ้ขี่ควายมาจอด
ใช่
ครับผม
เหรอ
มีลูกให้จอดด้วยนะพี่
มีผูกไว้กับเสา
ใช่
โอ้สุดยอดเลยถือว่าช่วงนั้นฮอตฮอตฮอต
เขาทำจอดควายโดยเฉพาะอย่างนี้นะ
โอเคครับ
ครับ
อันนี้เอาเข้าเรื่องราวสักนิดหนึ่งครับ
ครับผม
ขึ้นมาบนเวทีแล้วให้แนะนำตัวกันนิดหนึ่งก่อนครับว่าแต่ละคนรับบทอะไรยังไงครับเออเราเดินหลบกันหลังนิดนึงนะเออไฟมันจะได้แบบเออ
อ่า
อ่ะจะฝั่งนู้นเลยไหมฮะ
โดมจะได้ดูสีผิวเท่ากับคนอื่นนิดนึง
ครับ ครับสีผิวไม่เท่าไหร่ครับตัวเท่าคนอื่นเนี่ยลำบากหน่อยอ๋อไม่โทษทีโดมโทษทีโทษที
เหรอ
โอเค อ่ะ
ครับผม CanAtirut ครับรับบทเป็นสมิงเพื่อนของขวัญครับ
เย้ เอาขอเสียงกรี๊ดหน่อยเร็วขอเสียงกรี๊ดหน่อยเร็ว ดีมาก
สมิงสมิง
สมิงครับ สวัสดีครับ ผมโดมจรวดครับ รับบทเป็นไอเปียเพื่อนของพี่ขวัญครับ
ครับผม
สวัสดีครับนิวชัยพลครับรับบทเป็นไอ้ขวัญครับ เรามากันเท่านี้แหละครับสามคนครับผม
ครับผมอะไร
ครับ
สามคน
ครับ
แล้วที่ยืนอยู่นั่นเขาเรียก
เอ้าอีกหนึ่งตัว
อ๋อเหรอ
ครับผม
เฮ้ยเขาเป็นเพื่อนนี่เหรอเขาบอกเป็นแก๊งเพื่อนนี่เหรอ
โทษทีครับแยกแยกไม่ค่อยออกเหมือนเหมือนกันคล้ายๆกัน
อ๋อ
คล้ายๆกันครับโทษทีครับแข่งครับโทษครับ
ผิดด้าน
ทางนี้
สวัสดีครับผม
โอ้กล้าเล่นด้วยเว้ย
จูเนียร์ครับผมรับบทเป็นเรียมครับ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเกินเกินไป
อะไรนะฮะ
ดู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 ถอยหลังไป
ครับ
คุณเทียบเทียบกันนิดหนึ่ง
พี่ดูหน้าดิดูก็ออกแล้วว่าใครสวยกว่ากัน
โอ้โห
ดูหน้าม้าผมเนี่ยผมเอาไม้บรรทัดวัดตัดหน้าม้าเลยนะ
แล้วครับแล้วดูเหลี่ยมถ่ายรูป
อันนี้
ครับ
สูงยังไม่เท่าเรียมเลยครับ
อุ้ยกลับดีกว่า
เออ อ่าไหนไหน
ครับขอบคุณมาก
นี่เรื่องจริงเลย
โอเคไหนไหน
วันนี้
เป็นเรียมแล้วครับเป็นเรียมก็ใส่หมวกหน่อย
เออ
อ่า
รอบหน้ามา
เรา เรามาพูดถึง
ลงไปลงไป อ่า
เออ
เออนั่นแหละอ่า
เรามาพูดถึงบทบาทในเรื่องแผลเก่าดีกว่าว่าการเตรียมในการแสดงเนี่ยถามพี่แคนดิ
ครับ
ใช่เพราะในเรื่องเป็นเพื่อนพี่ขวัญใช่ไหมฮะ
ใช่ฮะ
เป็นภาพยนตร์เรื่องแรกรู้สึกยังไงบ้างพี่เตรียมตัวยังไงบ้าง
เตรียมตัวพวกเราจริงๆพวกเราสามคนเนี่ยเป็นภาพยนตร์เรื่องแรกหมดเลยเตรียมตัวกันหนักมากครับฝึกซ้อมนานห้าเดือน
ครับผม ครับผม
ห้าเดือนนี่ไปทุกเย็นเลยนะไปเกือบทุกเย็นไปฝึกซ้อมดิเอาไปไหนอ่ะ
ไปไหน ไปไหน อ๋อครับ
กินข้าววะ
เออ ก็ถามว่าอยากรู้ว่าไปไหน
ไปทุกวันนะฝึกซ้อมกันจนแบบว่าโอ้โหสายเลือดของตัวละครมันเข้าเส้นเราเลย
ครับ อ่า
อ่า
ให้รู้จักตัวละครทุกมุม
ใช่ฮะ
ครับ
ครับ
อย่างตัวละครของของของแฉ่งเนี่ยต้องเป็นคนยังไงฮะ
ใช่ เป็นคนร่าเริงครับเป็นคนที่ทำอะไรสุดเศร้าก็สุดแล้วก็ดีใจก็ดีใจสุดรักรักพี่รักพี่ขวัญรักมากแบบแบบเป็นไอดอลอะไรเงี้ย
อ่าฮะ อ๋อ ไอดอลด้วย
ใช่ไอดอล
สมัยนู้นมีไอดอลแล้วเหรอ
มีเน็ตไอดอลช่วงนั้นนะพี่ขวัญเป็นเน็ตไอดอลให้ผมใช่
ยังขี่ควายอยู่ในโทรศัพท์มือถือยังไม่มีเลย
ช่วงนั้นช่วงนั้นยังแบบ
เป็นไอดอลละ
อ๋อ
เป็นเด็กนำเทรนด์
โอเค
ครับ
เออ
ครับผม
โดมดีกว่า
อาโดมเป็นไงบ้าง
มาถามถึงโดมบ้างความรู้สึกยังไงการเตรียมตัวหรือว่ารับกดดันไหมภาพยนตร์เรื่องแรก
ก็จริงๆแล้วถ้าถ้าถามว่ากดดันไหมก็คงเป็นเรื่องของการสวมบทบาทมากกว่าเพราะว่าเราเราเองก็ไม่ได้เกิดในยุคนั้น
ครับผม
อ่า
เรามาเป็นเด็กรุ่นใหม่แต่ว่าต้องไปทำความรู้จักบทบาทของคนในยุคนั้นว่าเขาทำอะไรกันบ้าง
อ่า
ทำนายังไงขี่ควายยังไงใช้ชีวิตยังไงอะไรเงี้ยเราต้องไปเรียนรู้แบบนั้นเลยครับก็ใช้เวลาอยู่สักพักนึงเหมือนกันครับ
ครับ อืม
อันนี้ต้องฟิตหุ่นด้วยเพื่อให้ได้รูปร่างที่เหมาะกับบท
ใช่สิครับก็จริงๆหนักกว่าคนอื่นครับ
ใช่
ครับผม
จริงๆแล้วต้อง
จริงๆก่อนเล่นหนังนี่หนักแค่สี่สิบนะครับ
ครับผมตอนนี้แหละฮะ
ครับผม
ตอนตอนตอนนี้เก้าสิบหก เพิ่มเพิ่มขึ้นมาตามตามบทหนัง
นี่ผมบอกว่า
สี่สิบนี่ตอนไหนครับ
เอ่อตอนอนุบาลครับครับผม
อนุบาลครับผม
อนุบาลอะไรครับ
อนุบาลสาม
อนุบาลสามสี่สิบแล้วโอ้โห
ประถมก็เห็นเลขเจ็ดแล้วครับ
เออนะครับ
เกิดมาไม่เคยผอมนะครับ
ครับผม
ครับโอเคสำหรับสองคนนี้เป็นหนังเรื่องแรกนะครับและสำหรับ
ครับผม
แฉกครับเป็นหนังเรื่องสุดท้ายที่เป็นยังไงครับอธิบายนิดนึงครับ
เป็นไง รู้สึกไงบ้างฮะ
ก็ดีครับถ้าเกิดว่าเขาไม่จ้างต่อผมก็จะทำเรื่องนี้ให้ดีที่สุดจะบ้าแล้วพี่ไม่ก็อวยเหลือเกิน
อ๋อ เรื่องแรกเรื่องแรกเหมือนกัน
เรื่องแรกเหมือนกันก็
ตื่นเต้นไหม
ตื่นเต้นครับกดดันด้วยเพราะว่าเป็นเป็นภาพยนตร์เรื่องแรกซึ่งภาพยนตร์เนี่ยก็จะแตกต่างกับละครหรือว่าซิทคอมที่เราเคยเผชิญเผชิญมาแล้วก็
ครับผม ครับผม
อ่า
แตกต่างกับการร้องเพลงที่เราเคยฝึกซ้อมกันมา
เรื่องแรกนี่จูเนียร์เขาก็สร้างวีรกรรมและความประทับใจไว้เยอะมาก
อ๋อ เหรอครับ
อะไรอีกอ่ะ
ใช่ฮะ
ตั้งแต่ตอน
ทำไมครับ
อย่างที่จะ
สร้างแต่ตอนซ้อม
ทำอะไร
หลับไง
โอ้ไม่มีอ่ะหลับเหลิบผมไม่เคยผมเป็นเด็กดีมาก
เหรอ
เกาหลี
อะไรอะไรอีกนะ
เกาหลี
เต้นเกาหลี
โอ้ยไม่มีเหมือนกันผมไม่เคยทำ
อ่า
เกาหลีเต้นไง
แหมนิดนึงก็จะเอาเนาะ
เออ
เออเราก็เป็นคนเคลิ้มด้วยสิครับผม
นะ โอเคอันนี้เก็บไว้ก่อน
ใช่ครับ
วันนี้มาแต่แก๊งผู้ชาย
ไม่ถามความรู้สึกพี่ขวัญบ้างเลยเหรอครับ
ว่า
เป็นพระเอกเต็มตัวเรื่องแรกสำหรับภาพยนตร์เรื่องแผลเก่าเพราะว่า
ครับ
ครับ
ก่อนหน้านี้เล่นเรื่องอ่าบางระจันใช่ไหมฮะ
จันดาราครับ
อ๋อจันดาราโทษทีพี่
เขาไม่คล้ายกันเลยจูเนียร์บางระจันกับจันดาราเออ
เออโทษโทษนะอันนี้ข้อมูลข้อมูลมีอยู่ใช่ไหมครับ
คนเรื่อง
โอ้ขอโทษขอโทษเอาใหม่
พอหลังอย่าจ้างนะพิธีกรอันนี้อย่าจ้างนะ
ขอโทษขอโทษ
อย่าจ้าง
ครับ
เรื่องจันดาราเป็นพินกระทิงทองอ่าเป็นพระรองซึ่งเรื่องนี้เนี่ยเป็นพระเอกเต็มตัว
อ่า
ครับผม
เตรียมตัวและกดดันยังไงต้องเตรียมตัวมากไหมพี่แล้วก็กดดันมากไหมเรื่องนี้
เตรียมตัวมากไหมก็ประมาณแปดเดือนนะแปดเดือนก็จริงๆก็ทำคล้ายๆกัน
แบบ ครับ
ก็ไปเรียนทำนาขี่ควายแล้วก็ซ้อม
ครับผม
ครับ
อาจจะหนักกว่าคนอื่นเขาหน่อยอะไรเงี้ยแต่ว่าก็ก็ทำเต็มที่ทุกอย่างคล้ายๆกันครับ
อ๋อ
เพื่อให้ออกมาสมบูรณ์ที่สุด
แปด แปดเดือนนี้เกือบปีนะพี่
ใช่
ใช่
ครับผม
เออรวมถ่ายทำก็คือ
ครับ
เยอะ
ปีหนึ่งพอดีเลย
แปดเดือนแล้วถ่ายทำอีกสี่เดือนก็
ครับ ก็ปี
ปีหนึ่ง
สิบสองเดือนเต็มๆ
พอดี
สมัยก่อนขี่ควายไม่เป็น
ใช่ครับ ครับ
ครับ
เรื่องนี้เลยต้องหัดอ๋อ
เชี่ยวชาญ ตอนนี้เชี่ยวชาญแล้วครับผม
เชี่ยวชาญมากนะครับ
ครับผม
การขี่ควายนี่แบบว่ามันมีเทคนิคยังไงบ้างไหมครับ
ก็จริงๆก็ เทคนิคจริงๆก็นั่งอยู่แล้วก็
พี่พี่พี่ผมว่าผมไม่เห็นภาพ
ไม่เห็นภาพ
เออ ต้องแสดงตัวอย่างให้ดู
ก็ได้
เออ
มีควายไหมล่ะ
แถวทุ่งบางกะปิมันน่าจะหาไม่ได้ยากนะ
เออหาไม่ยากหรอก
เออ
ผมเนี่ย
เอาพี่ลองขึ้นเลย
ไปทุกเวทีเดี๋ยวผมเป็นควาย
ลองลองขวัญ
นี่ไม่
ทุกเวทีเลย
รอบดิขวัญรอบดิ
ไม่ไม่ได้ไม่ได้จะอะไรนะแต่ว่าเขาชอบเสนอตัว
อะไร
ใช
อ๋อ
่
เสนอตัวอีกแล้วโอเคก็ได้เสนอตัวก็ได้
ครับ
คือคือเป็นชาวนาจะขี่ม้าไม่ได้
โอ้ ไม่ได้ครับ
ต้องขี่ควาย
ใช่ฮะ
นะครับเพราะว่าควายเนี่ยมีมีบุญคุณ
ครับ
ใช่ครับ
นะครับทั้งไถทั้งหว่านขี่ไปเที่ยวเล่นได้นะครับวัน
ครับ ใช่
ถือว่ามีประโยชน์เป็นควายที่ดี
ใช่ ใช่
ใช่
มีคุณค่า
ครับ อ่า
อ่ะ
คู่ควร
ลงไปได้แล้วครับครับผม
เก่งภูมิใจยังอ่ะถอดนอกก่อน
อ่าเปลี่ยนจากเรียมเป็น
อ่า
ผมจะเหมือนผมขอทำหน้าที่เป็นครูสอนวันนี้
ครับผม
เดี๋ยวจะให้ให้ให้เปียลองลองลอง
ให้เปียให้เปียเป็นคน
ลองขึ้นไป
ให้เกลองขึ้น
ใช่
ผมจะอธิบาย ข้างๆ
อ่ะ
เปียเปียเมื่อกี้เปียบอกน้ำหนักเปียเท่าไหร่นะ
สี่สิบ
สี่สี่สิบเมื่อตอนอนุบาลสามตอนนี้เท่าไหร่
เก้าสี่
เก้าสิบหก
เก้าสิบหก
ทำไมครับไม่ได้เหรอครับ
อีกสี่โลแล้วโดม
ทำเพื่อแผลเก่าไม่ได้เหรอครับ
เออ
เห็นไหม
ทำได้มันทำได้ไง
เออ
ที่ผมไม่ใช่คือจริงๆถ้าเกิดพี่ขึ้นไปขี่ด้วยแล้วก็อธิบายไปด้วยมันจะงง
อ่ะเดี๋ยวผม
คนไม่เห็นภาพต้องมีคนสอน
ใช่ ใช่พี่จะให้แสดงภาพแล้วพี่อธิบายตาม
เออ
แหมกดดันขนาดนี้เอาไม่เอาไม่เอาไม่ละอ่ะเป็นเป็นควายให้ก็ได้ฮะ
อ่ะ
อ่ะ
อ่าโอเค
อ่า
เดี๋ยวดวงไปเตรียมตัวด้านหลัง
ควายควายเนี่ยมีสี่ขา
ใช่ครับแต่ว่าตอนตอนขึ้นเนี่ยขวัญก็จะขึ้นควายธรรมดาไม่เป็น
เออขวัญเนี่ยเป็นคนที่แบบมีความสามารถไงสูง
ใช่
ร่างกายกำยำแข็งแรง
คือคือ คือธรรมดาจะคล่อมควายเนี่ยขึ้นไปอย่างนี้ไม่ได้เพราะว่าควายมันตัวใหญ่
ใช่ ใช่ครับ
อ่าใช่ฮะ
มันต้องขึ้นจากด้านหลัง
ขวัญจะวิ่งจากข้างหน้าแล้วกระโดดแล้วก็นั่งปุ๊บลงไปเลย
อ่า
กระโดด
กระโดด
กระ เอ้ย
ไม่เฮ้ยทำไม
กระโดดขึ้นคล่อมไง
เพื่อแผลเก่าเพื่อแผลเก่า
เออ
เออ
ให้ให้ให้พี่น้องชาวทุ่งบางกะปิเขาได้เห็นหน่อย
เป็นควายต้องแข็งแรงเออ
พี่ดูตัวผมกับเปียดิพี่ดูดิพี่ดูดิ
เออ เฮ้ยมันเป็นการแสดงมันเป็นการ
เห็นแล้ว
เออ
แสดง
ไม่ขนาดนั้นไม่ขนาดนั้น
เรียนมาต้อง
เออเอาเร็ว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 จะได้ทำอย่างอื่นต่อเออ
เออ เรียนมาตั้งห้าห้าเดือนจูเนียร์สบายมาก
เอาแล้วเขาจะวิ่งวิ่งมาเลยครับ
เราจะวิ่งไกลๆนิดนึงเพื่อ
วิ่งไปเพื่อส่งแรง
เออ
เพื่อมีแรง
มา
ส่งแรงด้วย
จำ
แล้วก็จะเอาใช้มือดันตรงนี้เพื่อให้ตัวลอยขึ้นมา
ครับ
อ่า
แล้วก็นั่งตรงนี้ตุ๊บลงไปอย่างนี้
ปึ๊บตรงนี้เลย
โอเค
ครับผม
ก็คือเต็มเต็มเลย
พร้อม อ่า
เต็ม
อ่าถือไม้ให้ให้จุดให้ให้เปียหน่อยครับผม
นับหนึ่งสองสาม
ไปกระโดดขึ้น
ไม่เดี๋ยวก่อน เดี๋ยวก่อนควายเนี่ยต้องแข็งแรง
เออ
ใช่เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่เอา
เอาไม่
เอาใหม่
ใหม่
เทคเทคแรกไม่ผ่านนะครับ
เออมามาเอาสั่งคัดใหม่
อ่า
อย่างนี้ได้เป็นควายไม่ได้นะต้องลองใหม่ต้องเอาใหม่
ให้รอบ เอาใหม่ใหม่
ยังไม่ผ่าน casting นะเร็วๆ
เออ
เออ
เร็ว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 อย่าช้าเออเดี๋ยวคนก็จะรีบไปไหนหรือเปล่า
เออไปไปไป
หนึ่ง
เออ
สอง
เออ
เมื่อกี้ควายอุทานอะไรอ่ะ
เสร็จปุ๊บเนี่ยเวลาขึ้นไปนั่งแล้ว
เออ
เวลาขึ้นไปนั่งแล้วนะ
คืออ่ะ
อ่าอยู่นั่งแล้ว
นั่งแล้วก็
เวลาจะให้ควายวิ่ง
อ่า
ใช้ขากระแทก
กระแทก
เออ
เออ
เออมันจะเดิน
ถ้าไม่เดินกระแทกแรงๆขึ้น
อ่ะเออน่ะเออเดินไป
เออ เริ่มเดิน
แล้วถ้าเกิดอยากให้หยุด
ดึงไว้
ดึง
ดึงดึงไว้ดึงเขาไว้เออ
เออ
ดึงไว้อ่ะก็จะหยุด
อ๋อ แกจะหยุด
จะให้ไปต่อกระแทกขา
กระแทกขาอ่
เออ
หยุด
า อ่า
เออ
ไป
อ่า
หยุดเออ
หยุด แล้วถ้าให้ควายกระโดดข้ามรั้ว
เฮ้ย
อะไรครับ
สนุกปะเนี่ยสนุกปะเนี่ย
ดูดีนะก็ก็คนก็หัวเราะนะเออ
เออ ก็ดีใจนะโอเคนะ
โอเค
ชอบชอบชอบใหญ่เลย
อ่าครับผม
เปีย
นี่ก็เป็นวิธีการขี่ควายครับผม
เปีย ที่บ้านมีหรือยังอ่ะ
มีอะไรครับ
ทียี่ห้าเดี๋ยวซื้อให้ หนักมากเลยเปียช่วงนี้ช่วงนี้นี่ค่อนข้างหนักนี่ล่าสุดซื้อทียี่ห้าไปเล่นที่บ้านนะฮะ
อ๋อ ครับผม ครับยังไงครับ
ครับเป็นไงฮะ
เข้าโรงพยาบาลฮะหลังดอก ใครที่จะเล่นทีอันนี้อันนี้คือเรื่องจริง
อันนี้เรื่องจริง
คิดดีๆคิดดีๆเนี่ยมันหนักช่วงพุงไงก็กระโดดกระโดดกระโดดหลังดอกเลย
พอพออ่ะโอเค
ครับ
วันนี้
ครับ
นอกจากนักแสดงที่มาแล้วก็มีนักแสดงในเรื่องอีกหลายๆท่าน
ครับ
ใช่ครับผมนี่ครั
อ่า
นะครับ
บคุณใหม่ดาวิกาครับผมแล้วก็มีพี่อ๊อฟพงษ์พัฒน์
อ่า ครับผม
พี่นกสินใจ
ครับ
เพื่อนผมจริงๆขาดอีกคนนึงนะ
ขาดอ้นฮะ
ใครครับ
อดอ้นนะครับอ่า
อ้นกรกฎเดอะสตาร์เก้านั่นเอง
ครับผม
มีพี่ชายเรียมครับ
พี่ชายเรียม
ตั้ม
ตั้ม
พี่ตั้มนะครับ
ตั้มเดอะสตาร์เก้าฮะ
แล้วก็มีเพื่อนเรียมอีกสองคน
ครับผมก็คือกวางกับ
อ่า
อุ้ยมาตั้งนานยังไม่ได้ถามเลยว่า
สมาย
ว่า
ณที่นี้ใครได้ดูแผลเก่าบ้างแล้วฮะยกมือขึ้น
โอ้โห
อ่า
ยกมือฮะสูงๆฮะไม่ต้องไม่ต้องกลัวคนข้างเหม็นจักแร้ฮะยกเลยฮะ
ครับผม
ดูแล้วค่อนข้างเยอะครับค่อนข้างเยอะ
ช่วงนี้กำลังเป็นเทรนด์นะครับผู้หญิงไว้ผมจักรแล้
แล้วน้องน้องน้องฝั่งนี้ทำไมไม่ชมกันครับ
ไม่ได้ดูเหรอฮะ
อย่าลืมไปชมนะครับเป็นหนังวัยรุ่นนะครับจริงน้องๆก็ดูได้ครับถ้าน้องคิดว่าน้องเป็นวัยรุ่นยังดูได้
พี่แค่ถามไม่ต้องร้องไห้พี่แค่ถามไม่ต้องร้องไห้ไม่ได้กดดัน
อ๋อ
ดึงซึ้ง
เออ
อ๋อซึ้ง
ดึง
ดึงซึ้งดึง
เออ
มานิดนึงดราม่านิดนึง
ซึ้ง โอเค อ่ะ
ครับ
วันนี้เราอยากให้เห็นตัวละครอีกตัวหนึ่งใช่ไหม
ครับครับผมคือ
เรียบ
นี้
เรียม
เรียม
ใช่เราจะมาหาเรียมกัน
เมื่อกี้เราเห็นเรียวไปแล้ว
เรียวไปแล้ว
ครับ
ก็จะหาเรียม
อ่าครับผม
ผมเลยจะมีเพื่อนผมสองคนที่พามาด้วย
ครับ
ผมพาเปียกับแฉกมาเนี่ย
ครับ
อ่ะ
เพื่อมาหาเรียมโดยเฉพาะ
อ่า
ครับผม
อ่าฮะ
แล้วจะมีการพิสูจน์ว่าเรียมคนไหนเป็นคนจริงให้เปียกับแฉกใน train ให้ว่า
มาถึง
ใช่
เรียมเนี่ยนิสัยเป็นยังไงเดี๋ยวเขาจะสอน
มาถึงบางกะปิแล้วต้อง
เรามีตัวอย่างไหม
ดี
อ่ะมีตัวอย่างให้ดูแล้วกันเนาะ
อ่าครับผม
อ่ะ
ว่าการที่เราคัดเรื่องแสดงเป็นเรียมขึ้นมาเนี่ยจะต้องทำยังไง
นี่ไงเราเอาตัวอย่างจากนี่ไหม
อ่ะ
มา
เดี๋ยวผมเป็นเรียมให้
เป็นเรียมอีกแล้วเหรอ
ชอบชอบเลยชอบอยู่แล้ว
ทำไมชอบเป็นเรียมเนอะ เออดี
มันพลิ้วนะพลิ้วนะ
พี่ขวัญ
เออ
ยังยังยัง
ยัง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 
เอาเอาก็จะเป็นแล้วผมจะเป็นแล้วอ่ะ
เดี๋ยวก่อน เกินเกินหน้าเกินตาไปนิดนึงเรียมเขาไม่สลิดจะง่ายขนาดนั้น
อ๋อ
เป็นเป็นหญิงไทยต้อง
เออ
เออ
เรียบร้อย
เรียบร้อย
ครับ
เอาเอาเอาข้าวข้าวอะไร
สวยสวยจากข้างใน
เอามันยังมันยังไม่รู้เหมือนเรียมเลยอ่ะยังไม่รู้สึกเหมือนเรียมเลยอ่ะ
ครับ
เออ
เรียม
สบายสบาย
สวยสวยข้างในแล้วก็สูงกว่านี้เรียมสูงกว่านี้
อ่าเรียมเรียม
มันได้แค่นี้พี่จะลดน้ำมันก็ไม่โตขึ้นแล้วนะ
อ๋อ โอเคเรียมเรียมในเรื่องนี้เป็นยังไงบ้างให้พี่ขวัญบอกนิดนึง
เรียมอย่างที่บอกเมื่อกี้คือต้องสวยจากข้างในแล้วก็เป็นกุลสตรีกุลสตรีไทยต้องเรียบร้อย
อ่า อ่าโอเค
ไอ้นี่เรียมเป็นนางตานีเนี่ย
เรื่อง ขูดฝาหวยได้ครับ
อาเลียม อาเลียมครับอ่ะเคี้ยวเอื้อมก่อนเฮ้ยไม่ใช่ถือถือเออข้าว
เนียนเนียนเนียนอ่ะสมมติขึ้นมาเนี่ย
โอ้โห จริงๆนะอย่างนี้นะ ไปยืนหน้าบ้านนึกว่าแม่โพสพเลยนะ
อ่า ก็คือเดี๋ยวคนที่ถูกถูกเลือกขึ้นมานะครับ
รักกันจริงๆ ครับ
ครับ
ครับผม
ผม
ผม
คือต้องแต่งตัวเป็นเรียมก่อน
อย่างนี้ครับ
ครับ
อ่าหลังจากนั้นเนี่ยจะต้องเข้าบทกับพี่ขวัญ
จะมีบทให้เลือกห้าใบเลือก
ครับผม บทให้เลือกครับผมห้าใบ
บทให้เลือก
มาหนึ่งใบ
อ่ะสมมุติว่าบทอันนี้คือบทอ่ะ
อ่าผมได้ใบนี้ปุ๊บ
อ่า
อ่านบทคนที่
อ่า
train เนี่ยจะต้องสอนว่าต้องพูด dialogue กับพี่
อ่าสมมติ
พี่
อ่ะสมมติสมมติ
สมมติ เปียเทรน
อ่า ไม่ดีกว่าเดี๋ยวผมเดี๋ยวผมพูดให้แล้วคุณแค่ทำท่าตาม
อ่
เออ
อ่
า
เอามามามา
า โอเคหนึ่งสองพร้อมนะหนึ่งสองสามพี่ขวัญจ๋า
อะไรจ๊ะ
เฮ้ยยังไม่ได้ยังไม่ได้เอาใหม่เอาใหม่ เอาเอาพร้อมๆไงพูดเอาเขาพูดแล้วแบบว่าทำตามโอเคหนึ่งสองสามพี่ขวัญจ๋า
อะไรจ๊ะ
พี่ขวัญคิดถึงเรียมไหม
คิดถึงสิจ๊ะ
พี่ขวัญ
อะไรจ๊ะ
เรียมรักพี่ขวัญมาก
พี่ก็รักเรียมมากเหมือนกันจ้ะ
พี่ขวัญลองแสดงว่ารักเรียมให้เรียมรู้หน่อย
จะดีเหรอจ๊ะคนเต็มไปหมดเลยพี่อายอ่ะ
อย่านะครับพี่ขวัญพี่ขวัญขอนิดนึงนิดนึงนะพี่ขวัญนะ อีกนิดนึงได้ป่ะพี่ขวัญ เออประมาณนี้
ครับผมแต่แต่ว่าผมจะไม่ใช้คำรุนแรงอย่างนี้ครับผม
นะครับ อันนี้อันนี้อันนี้เราแสดงให้เห็นเฉยๆว่าสิ่งที่ไม่ถูกต้องเป็นยังไง
แต่ว่า ทำไม dialogue พี่ยาวเหลือเกินผมงับปากไม่ทัน
เออ
อ๋ออ๋อเหรอ อ๋อโอเค
ประมาณนี้ประมาณ
อ่ะ
ครับผม
นี้ประมาณ
โอเค
โอเค
นี้ฮะ
ขวัญกับเรียมรักรักรักมากครับรัก
อ่ะ
ใช่รักรักกันมาก
รัก
โอ
ขวัญจริงๆแล้วรักกันมากไม่เชื่อเนี่ยไม่เชื่อเนี่ยเออช่างมันเถอะที่
้
อ่ะ
เอาเอาออกก่อนเอาออกก่อน
อ่าอ่า
โอเคเดี๋ยวเราส่ง
เอาละฮะถึงเวลาถึงเวลาที่
แชร์กับเปียไปตามหานะ
ผมกับโดมเนี่ยจะไปตามหาคนที่อยากเป็นเรียม
เปียครับผม
ครับ
ใครที่อยากเป็นเรียมเนี่ยส่งเสียงดังเลยเดี๋ยวจะลงเอามา พร้อมนะหนึ่งสองสาม